วาไรตี้ db22 ภูมิใจเสนอ นวนิยาย บู๊แอคชั่น มันทุกตอนที่ได้ฟังตามสไตล์สยุมภู ทศพล สงครามเคมี ในขณะที่หัวหน้าแก๊งตัดผ้าใบรถบรรทุกกับนักร้องสาวกำลังระเริงสุขกันอยู่ในศรีวัฒนาบังกะโลนั้น รถโฟล์กตู้ทึบสีฟ้าซึ่งด้านข้างตัวถังมีตรามูลนิธิแห่งหนึ่งของจังหวัดนครราชสีมาติดอยู่ ก็แล่นเอื่อยๆผ่านถนนมิตรภาพหน้าบังกะโลศรีวัฒนาไปเป็นครั้งที่สาม ลักษณะของรถถ้าดูผาดผาดก็เหมือนกับรถของมูลนิธิธรรมดาธรรมดาทั่วๆไป แต่เสาอากาศชนิดยาวซึ่งติดตั้งที่กันชนท้ายรถทำให้รถโฟล์กดังกล่าวนั้นผิดปกติไปจากรถธรรมดาที่ใช้กันอยู่บนท้องถนนอยู่บ้าง บนที่นั่งตอนหน้ารถผู้กองชัยธวัฒน์เลิศมณี ผู้กองหน้าดุจากศูนย์สงครามพิเศษซึ่งเคยพากลุ่มพลร่มหญิงกระโดดร่มลงมาจับรังใหญ่โพกลาง หัวหน้าแก๊งตัดผ้าใบรถบรรทุกในไร่กลางดงมาแล้วนั่งคู่อยู่กับอิ่มดาวพลร่มหญิงด้วยใบหน้าเครียดขรึมสายตาของบุคคลทั้งสองจ้องหน้าปัดวิทยุที่รูปร่างแปลกประหลาดกว่าวิทยุธรรมดาจนสังเกตเห็นได้ชัด โดยไม่ได้พูดจาอะไรกันเลยตั้งเกือบครึ่งชั่วโมงแล้ว มันเป็นวิทยุขนาดใหญ่เท่ากับเครื่องรับโทรทัศน์ขนาดหกนิ้ว หน้าปัดของมันแทนที่จะมีตัวเลขความถี่วิทยุกลับกลายเป็นแผนที่ของจังหวัดนครราชสีมาซึ่งถูกย่อส่วนลงแล้วมีตัวอักษรกำกับสถานที่ต่างๆเอาไว้อย่างชัดเจนที่สุด ติดตั้งเอาไว้ใต้แผงหน้าปัดรถในตำแหน่งที่มองเห็นได้ถนัดทั้งสองคน ประกายจุดสีเขียวเรืองแสงสว่างเรืองอยู่บนแผงหน้าปัดพร้อมกับมีเสียงติ๊กติ๊กติ๊กดังแว่วออกมาจากลำโพง ในขณะที่จุดเรืองแสงเริ่มเคลื่อนที่จากอักษรศรีวัฒนาบังกาโลมาทางด้านซ้ายของหน้าปัดวิทยุนั้นเขาเริ่มเคลื่อนที่แล้ว ผู้กองชัยธวัฒน์ชำเลืองดูจุดเรืองแสงสีเขียวพลางพูดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงห้วนๆก็ควรจะเคลื่อนที่เสียทีเข้าไปอยู่ในบังกะโลตั้งชั่วโมงสองชั่วโมงรู้สึกว่าจะย้อนกลับที่เดิมแล้วค่ะ อิ่มดาวพูดพลางล้วงมือไปที่ข้อเท้าซึ่งมีซอกพกพิเศษคาดติดอยู่ที่ตาตุ่มแล้วดึงปืนแบเรต้าบิกกาเนียขึ้นมาตรวจดูกระสุนเพื่อความแน่ใจ แล้วเสียบลงไปตามเดิมสายตาจ้องมองผ่านความมืดบนถนนมิตรภาพ ดูแสงไฟท้ายรถของเต็มดวงซึ่งขณะนี้เลี้ยวขวาออกมาจากบังกะโลย้อนกลับไปเส้นทางเดิมด้วยความเร็วสูง ผู้กองชัยธวัฒน์พารถโฟล์กซึ่งจอดซุ่มอยู่ที่ขอบถนนเคลื่อนที่ตามรถเต็มดวงไปในระยะห่างๆแต่ก็ไม่วายที่จะหันมาชำเลืองดูหญิงสาวที่นั่งอยู่ข้างๆบ่อยครั้ง ใครเป็นคนเอาเครื่องแจ้งทิศใส่เข้าไปในร่างกายของร่างคะผู้กองเมื่อเห็นผู้กองชัยธวัฒน์หันมาชำเลืองดูบ่อยๆครั้งเข้าอิ่มดาวก็เลยชวนคุยเป็นการแก้ขวยเขินอยู่ในที คงจะเป็นเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานที่ขอความร่วมมือกับเรามานั่นแหละ เท่าที่ผมทราบรังอะโดนยิงด้วยลูกปืนดอกสลบ และโดนพาตัวจากไร่กลางดงเข้ากองบัญชาการที่กรุงเทพหัวหน้าทรงวิทย์อาจจะซ่อนอิเล็กทรอนิกส์เครื่องแจ้งทิศ ซึ่งเป็นผลิตผลชิ้นใหม่เอี่ยมที่สุดของ ซี ไอ เอ เข้าไปในร่างกายของหลังก็ได้นะ เพราะคำสั่งจากหน่วยเหนือให้เราติดตามจุดเรืองแสงนี้มาตั้ง สามสี่ วันแล้ว ผู้กองชัยธวัฒน์อธิบายอย่างละเอียดถี่ถ้วน พร้อมกับหักพวงมาลัยเลี้ยวขวาไปยังเส้นทางสายโคราชโชคชัยอย่างชนิดไม่ยอมลดความเร็ว เล่นเอาอิ่มดาวต้องหันมาอ้อนด้วยความไม่พอใจ รังกลับเข้าไปในโรงสีของนายวิชัยนั่นอีกแล้วค่ะผู้กอง อิ่มดาวเมื่อเห็นดวงไฟสีเขียวจากแผงหน้าปัดเครื่องหาทิศเคลื่อนที่เข้าไปในโรงสีของเสี่ยวิชัย ก็หันไปรายงานผู้กองชัยธวัฒน์ด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น ผู้กองชัยธวัฒน์ขับรถโฟล์กวิ่งผ่านโรงสีของนายวิชัยนพกิจนราธรสกุล ไปจนกระทั่งไกลพอสมควรก็พารถเลี้ยวเข้าไปจอดซุ่มอยู่ในถนนลูกรังทางด้านขวามือ สายตายังคงจ้องจับอยู่ที่จุดสีเขียวบนหน้าปัดเครื่องหาทิศด้วยความสนใจ ทำไมหน่วยเหนือถึงต้องเอาพวกเราเข้าไปร่วมแผนการนี้ด้วย ทำไมไม่ใช้ตำรวจโดยเฉพาะอิ่มดาว เอ่ยถามผู้กองชัยธวัฒน์ขึ้นมาอีกครั้งด้วยความเคลือบแคลงใจ มันเป็นละครฉากหนึ่งเท่านั้น รังเป็นคนของเราที่กำลังทำงานอยู่ชิ้นหนึ่ง แต่เพื่อให้ background ของรังแนบเนียนขึ้นเราก็จำเป็นต้องจับตัวเขาให้หนังสือพิมพ์ลงข่าวส่วนที่เราแล้วมาพวกเราเข้ามากันตำรวจไม่ให้เก็บหลังเท่านั้น เพราะตามปกติตำรวจมักจะไม่ยอมเสียเวลากับพวกทรชนเหล่านี้ จับได้ก็มักจะเก็บทันที ผู้กองชัยธวัฒน์พูดพลางจ้องดูประกายจุดเรืองแสงที่ส่งเสียงติ๊กติ๊กติ๊กอยู่บนหน้าปัดอย่างชนิดตาแทบไม่กระพริบ แล้วเหตุการณ์ในขณะที่หลังโดนชิงตัวล่ะคะ เป็นละครฉากหนึ่งของพวกเราหรือเปล่า อิ่มดาวย้อนถามอีกครั้งเป็นเหยื่อของพวกเราแล้วมันก็บังเอิญเข้าล็อกด้วย บุคคลกลุ่มหนึ่งอ่ะบุกเข้าแย่งชิงตัวหลังด้วยแผนการที่อุกอาจที่สุดอ่ะ สงสัยนายวิชัยเนี่ยคงจะเป็นตัวการแน่ๆ คุณอิ่มดาวช่วยเช็คประวัตินายวิชัยเจ้าของโรงสีนี้อีกครั้งด้วยครับ หลังจากอธิบายเรื่องราวต่างๆให้พลร่มหญิงเป็นที่เข้าอกเข้าใจเรียบร้อยแล้ว ผู้กองชัยธวัฒน์ก็สั่งให้อิ่มดาวเช็คประวัติของเสี่ยวิชัยนพกิจนราธรสกุลด้วยน้ำเสียงร้อนรน อิ่มดาวเอื้อมมือไปหยิบปากพูดหูฟังที่แขวนอยู่ใต้แผงหน้าปัดออกมากดสวิตช์ เรียกขานผู้เป็นรหัสออกไปนานๆนั่นบริษัทค้าวัตถุโบราณเทพพนมใช่ไหมคะ ครับที่นี่บริษัทค้าวัตถุโบราณเทพพนมมีอะไรจะให้ผมรับใช้บ้างครับ มีเสียงแหบๆเหมือนกับคนเป็นหวัดดังอู้อี้อยู่ในลำโพงวิทยุ อิ่มดาวยิ้มนิดหนึ่งและกรอกเสียงลงไปอย่างเนิบนาบช่วยกรุณาตรวจสอบลูกค้ารายใหม่ของเราให้ด้วย เขาซื้อโบราณวัตถุชิ้นหนึ่งแล้วจ่ายเงินเป็นดราฟเดินทาง พวกเราไม่แน่ใจอ่ะเขาชื่อมิสเตอร์วิชัยนพกิจนาราธรสกุล ทวนอีกครั้ง มิสเตอร์วิชัยนพกิจนาราธรสกุล กรุณาคอยสักครู่ครับเสียงวิทยุเงียบไปชั่วอึดใจใหญ่ๆก็มีเสียงพนักงานคนเดิมตอบกลับมาอย่างชัดถ้อยชัดคำ มิสเตอร์วิชัยนพกิจนาราธรสกุลเพิ่งได้รับการโอนเป็นสัญชาติไทยมาเพียงหนึ่งปี เคยเดินทางไปฮ่องกงสิบครั้งอายุสี่สิบสี่ปีสูงห้าฟุตเจ็ดนิ้วฐานะร่ำรวยถึงขนาดสร้างฮวงซุยสำหรับเก็บศพตัวเองเอาไว้ล่วงหน้า มีอะไรจะแจ้งมาอีกครั้ง ต่อจากนั้นเสียงวิทยุจากหน่วยก็เงียบเสียงลงเป็นปลิดทิ้งเป้าหมายที่ผมอยากรู้จริงๆในเวลานี้ก็คือ นายวิชัยช่วยเหลือหลังทำไม และบุคคลผู้นี้เป็นคนฝ่ายตรงข้ามกับเราหรือไม่ ในขณะที่รอการเช็คครั้งสุดท้ายจากหน่วยเหนือผู้กองชัยธวัฒน์ก็พึมพำถึง background ของเสี่ยวิชัยด้วยน้ำเสียงไม่สบายใจ และก็ดูเหมือนอิ่มดาวยังไม่ทันจะตอบผู้กองหน้าดุดันด้วยซ้ำไป วิทยุจากหน่วยเหนือก็เรียกขานมาอีกครั้ง พนักงานบริษัทเทพนมหมายเลขสี่ ผลการตรวจสอบขั้นสุดท้ายมิสเตอร์วิชัยนพกิจนาราธรสกุล เคยโดนจับเรื่องไม้เถื่อนแต่สู้คดีหลุด ไม่ปรากฏว่าฝักใฝ่ในเรื่องที่การเมืองแต่อย่างใด มีกิจการโรงสีฐานะร่ำรวยผิดปกติ อาศัยเงินหว่านล้อมข้าราชการในเมืองโคราช จนกระทั่งมีอิทธิพลอย่างมากมายและครั้งสุดท้ายติดต่อจ้างหมอปรุงยาจากสหรัฐซึ่งหน้าตาเหมือนกับรังเข้าไปในโรงสี แล้วหายสาบสูญไปจนกระทั่งบัดนี้เสียงวิทยุลำโพงเงียบเสียงลงไปอีกครั้ง ชัดเลย นายวิชัยนี่จะต้องดำเนินกิจการอะไรสักอย่างหนึ่งที่พวกเรากำลังสืบอยู่ก็ได้ ผู้กองชัยธวัฒน์ออกความเห็นขึ้นมาด้วยน้ำเสียงเอาจริงเอาจังผู้กองคงจะไม่หมายถึงไอ้โรคจู่ที่ระบาดกันอยู่ทั่วประเทศนี้ใช่ไหมคะ อิ่มดาวสอดขึ้นมาด้วยใบหน้ายิ้มยิ้ม ไม่แน่พฤติการของนายวิชัยมันสอให้เห็นว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ชิ้นหนึ่งอย่างแน่นอนเลย เราจะต้องหาวิธีเข้าไปโรงสีของเขาให้ได้อะ หมอปรุงยาชาวอเมริกันน่ะที่หน้าตาคล้ายกับลัง ก็คือกุญแจดอกสำคัญที่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างคลี่คลายลงได้ปัญหามันมีอยู่ว่าทำยังไงเราถึงจะคว้าตัวไอ้หมอปรุงยานั่นได้ ฮวงซุยผู้กองไม่ผิดสังเกตบ้างหรือคะ ที่นายวิชัยสร้างฮวงซุยเอาไว้เก็บศพตัวเองล่วงหน้า คำพูดที่เต็มไปด้วยเหตุผลของอิ่มดาวทำให้ผู้กองชัยธวัฒน์ต้องอุทานออกมาด้วยความลิงโลดใจโอเคเหตุผลของคุณเข้าท่าที่สุดนะอันดับแรกล่ะเราจะต้องค้นหาฮวงซุยนายวิชัยให้พบเสียก่อน ผู้กองชัยธวัฒน์พูดพลางติดเครื่องรถโฟล์ขับย้อนออกมาจากที่ซ่อน เป้าหมายก็คือโรงสีของนายวิชัยเพื่อค้นหาฮวงซุยปริศนานั้นให้พบให้จงได้ ท้องฟ้าเริ่มสว่างขึ้นทุกที รถโฟล์กของผู้กองชัยธวัฒน์ที่ขับเลาะโรงสีของเสี่ยวิชัยนพกิจนาราธรสกุล ต้องจอดแอบถนนอีกครั้งเมื่อเสียงวิทยุจากสถานีลึกลับแห่งหนึ่งเรียกขานนามสถานีดังแว่วๆอยู่ในลำโพงวิทยุบนแผงหน้าปัดนั้น พนักงานบริษัทเทพนมหมายเลขสี่จากเทพนมโปรดเตรียมตัวรับข่าวด่วนพนักงานบริษัทเทพนมหมายเลขสี่จากเทพนมโปรดเตรียมตัวรับข่าวด่วน เทพนมจากเทพนมสี่พร้อมแล้วส่งได้เปลี่ยนผู้กองชัยธวัฒน์ต่อวิทยุพลางเอื้อมมือไปหยิบกระดาษมาเตรียมรับข่าว อิ่มดาวรีบส่งปากการูกลื่นมาให้ และต่อจากนั้นข่าวรับสุดยอดจากสถานีปลายทางก็ทยอยส่งมาให้บุคคลทั้งสองอย่างยาวเหยียด บริษัทของเราเพิ่งได้ข้อมูลมาจากเอเย่นต์บริษัทค้าวัตถุโบราณที่ฮ่องกง นายวิชัยเป็นคนของจีนแดงทวนอีกครั้งนายวิชัยเป็นคนของจีนแดงรับเงินสนับสนุนจากจีนแดงที่บ่อนการพนันในมาเก๊าเดือนหนึ่งหลายล้านบาทเปลี่ยนเป็นเป้าหมายอื่นทั้งหมดให้แกะรอยเสียวิชัยและมิสเตอร์แดเนียลหมอปรุงยาเป็นพิเศษ เมื่อการส่งข่าวเสร็จสิ้นลงผู้กองชัยธวัฒน์ก็วิทยุขอข้อมูลโดยละเอียดของหมอแดเนียลต่อไปอีก และคราวนี้สถานีต้นทางขอเวลาค้นหาสิบนาทีและเมื่อครบกำหนดเวลาประวัติอันละเอียดของหมอแดเนียลก็ถูกส่งกลับมาอย่างถี่ยิบ มิสเตอร์แดเนียลเป็นคนสัญชาติอเมริกันแต่ใช้พาสปอร์ตของเยอรมันซึ่งไม่แน่ใจว่าจะเป็นเยอรมันขาวหรือเยอรมันแดงกันแน่ เคยข้ามเป็นเบอร์ลินตะวันออกหลายครั้ง เข้ามาอยู่ในประเทศไทยแล้วหายสาบสูญไปที่จังหวัดนครราชสีมาจนกระทั่งขณะนี้ พูดได้หกภาษาภาษาไทยเป็นภาษาชัดที่สุดรองมาจากภาษาบ้านเกิดของเขา สูงหกฟุตในตาสีฟ้า อาชีพบังหน้าก็คือนักวาดเขียนสมัครเล่นอาชีพที่แท้จริงก็คือหมอปรุงยาที่มีชื่อเสียงที่สุดคนหนึ่งของสหรัฐฐานะการเงินไม่ค่อยดีรูปร่างลักษณะคล้ายกับพนักงานคนหนึ่งของเราเหมือนกับเป็นฝาแฝด หน่วยเหนือกำชับมาห้ามจับตายแดเนียลโดยเด็ดขาดมีอะไรจะแจ้งมาอีกครั้งเลิกกัน วิทยุจากหน่วยเหนือเงียบเสียงลงเป็นปลิดทิ้งและพร้อมกันนั้นแสงเงินแสงทองก็จับท้องฟ้าขึ้นมาสว่างไสวไปทั่วอาณาบริเวณ จนกระทั่งมองเห็นเนินดินเตี้ยๆที่ตระหง่านอยู่เบื้องหน้าทางด้านซ้ายมือที่จอดรถอย่างถนัดชัดเจน ผู้กองเจอแล้วค่ะฮวงซุยอิ่มดาวซึ่งจ้องมองดูเนินดินนั่นอยู่ก่อนแล้วตั้งแต่ท้องฟ้าเริ่มสางและพอมองเห็นฮวงซุยซึ่งสร้างด้วยซีเมนต์เรียงรายกันอยู่บนเนินดินดังกล่าวนั้นถนัด ก็สะกิดให้ผู้กองชัยธวัฒน์ดูด้วยความตื่นเต้น หลายฮวงซุยเหลือเกินอ่ะแต่ที่ผมกะดูอย่างคร่าวๆก็ดูเหมือนจะไม่ต่ำกว่ายี่สิบขึ้นไป ฮวงซุยไหนของเสี่ยวิชัยก็ไม่รู้อ่ะผู้กองชัยธวัฒน์พึมพำขึ้นมาด้วยสีหน้าไม่สบายใจเมื่อมองเห็นฮวงซุยเรียงรายบนเนินดินนั้นแน่นขนาดไปหมดมันก็ไม่น่าจะเป็นปัญหานี่คะก็ของเสี่ยวิชัยเป็นฮวงซุยทำล่วงหน้า ยังไงยังไงมันก็จะต้องไม่มีรายชื่อของเจ้าของศพติดอยู่ที่ฮวงซุยอยู่ดี เหตุผลของอิ่มดาวทำให้ผู้กองชัยธวัฒน์คลายความอึดอัดลงมาจนสังเกตเห็นได้ชัด เขาเหยียบคลัตช์เข้าเกียร์พารถซึ่งจอดอุ่นเครื่องอยู่และวิ่งเข้าไปยังเส้นทางลูกรังซึ่งบรรดาญาติพี่น้องของชาวจีนผู้ตายซึ่งศพถูกบรรจุอยู่ในฮวงซุยนั้นเป็นผู้ออกเงินตัดถนนเข้าไปอย่างช้าๆจนกระทั่งถึงบริเวณเนินดินที่ตั้งฮวงซุยโดยไม่มีสิ่งผิดปกติใดบังเกิดขึ้น บรรยากาศของเนินดินเงียบวังเวงจนขนลุกซู่ขึ้นมาทั่วตัวและยิ่งกว่านั้นยอดเนินดินที่ดูเหมือนกับภูเขาเตี้ยๆทั้งลูกก็ยังปราศจากต้นไม้ จะมีก็แต่แผ่นซีเมนต์ปิดฮวงซุยเรียงรายเป็นระยะระยะที่ได้สัดส่วนลดหลั่นกันขึ้นไปเท่านั้น ผู้กองชัยธวัฒน์พารถเข้าไปจอดซุ่มอยู่ใต้ต้นไม้ทางด้านขวามือ รอยล้อรถและรอยฝีเท้าอันสับสนที่ปรากฏอยู่บนพื้นดินแสดงให้เห็นว่าสถานที่แห่งนี้จะต้องมีการบรรจุศพในฮวงซุยที่ผ่านไปอย่างสดๆร้อนๆนี่เอง เงียบเหลือเกิน ผมไม่ชอบความเงียบแบบนี้เลย มันยังไงยังไงชอบกลก็ไม่รู้ ผู้กองชัยธวัฒน์บ่นพึมพำออกมาพร้อมกับขยับจะเปิดประตูลงจากรถ ไม่เงียบอย่างที่ผู้กองคิดแล้วล่ะค่ะดูโน่นสิคะอิ่มดาวซึ่งบังเอิญหันไปดูทางเบื้องหลังเข้าพอดีพูดพลางสะกิดให้ผู้กองหน้าดุหันไปดูเหตุการณ์บนถนนลูกรัง ที่ขณะนี้ฝุ่นกลบคุ้งไปหมดเนื่องจากขบวนรถอนาชนิดที่แล่นกันมาอย่างยาวเหยียดนั้น วันนี้เป็นวันประเพณีอะไรของชาวจีนหรือเปล่าครับเนี่ย ผู้กองชัยธวัฒน์เมื่อมองเห็นขบวนรถแล่นตามกันมาเป็นงูกินหางก็หันมาถามอิ่มดาวด้วยน้ำเสียงร้อนรน ดิฉันไม่ใช่ลูกสะใภ้จีนนี่คะผู้กอง อิ่มดาวย้อนด้วยใบหน้ายิ้มยิ้มเล่นเอาผู้กองชัยธวัฒน์เริ่มมีท่าทางฉุนเฉียวขึ้นมาอย่างสังเกตเห็นได้ชัด อิ่มดาวก็เลยต้องรีบพูดกลบเกลื่อนออกไปด้วยน้ำเสียงเป็นงานเป็นการดิฉันจำไม่ได้แต่รู้สึกว่าวันนี้จะเป็นวันเชงเหม็งหรือวันเชงเม้งอะไรนี่แหละค่ะ จะผิดหรือถูกก็ไม่รู้เพราะดิฉันก็ไม่ค่อยจะทราบภาษาจีนดีนักก็จะเป็นวันไหว้ผีละกะมังคะ สงสัยจะใช่ ไอ้ผมก็ไม่มีความรู้เรื่องในวันเชงเหม็งเชงเม้งนี่ซะด้วย เอายังไงดีจะกลับหรือจะอยู่ ประโยคสุดท้ายผู้กองชัยธวัฒน์ถามอิ่มดาวด้วยท่าทางเอางานเอาการ พร้อมกับหันไปดูขบวนรถเกือบยี่สิบคันซึ่งขณะนี้แล่นมาจอดข้างๆแน่นขนาดไปหมด โอกาสแบบนี้ไม่มีอีกแล้วอ่ะถ้าเราจะค้นหาฮวงซุยของเสี่ยวิชัยแล้วก็ ดิฉันก็คิดว่าเราถือโอกาสมั่วไปกับชาวจีนพวกนี้เข้าไปไหว้ผีเลยไม่ดีหรอคะ เหตุผลของอิ่มดาวทำให้ผู้กองชัยธวัฒน์ต้องนิ่งอึ้งไปชั่วอึดใจแต่เมื่อเขาชำเลืองไปเห็นกลุ่มชาวจีนลงจากรถเดินเข้าไปที่เนินนั่นเป็นฝูงผู้กองนักดิ่งพระสุธาจากกองรบพิเศษซึ่งถูกยืมตัวมาปฏิบัติงานพิเศษให้กับหน่วยงานลึกลับแห่งหนึ่งก็พึมพำออกมาด้วยความไม่แน่ใจตัวเอง หน้าตาผมกับคุณน่ะมันก็ไม่มีลักษณะเป็นจีนเหมือนกับพวกนั้นซะด้วยนะผมว่าพิธีมันจะแตกซะก่อนละสิคุณดาวโธ่กล้องถ่ายหนังก็มีผู้กองลองเตะท่าเป็นช่างภาพทีวีสักวันก็ได้นี่คะ ดิฉันคิดว่าพวกชาวจีนนี่ก็คงไม่สนใจหรอกอิ่มดาวเสนอความคิดออกมาอีกผู้กองชัยธวัฒน์พยักหน้าเป็นเชิงเห็นด้วย และก่อนที่จะคว้ากล้องถ่ายภาพยนตร์ลงไปจากรถโฟล์กเขาก็ไม่ลืมที่จะวิทยุขอระงับการติดต่อกับสถานีต้นทางเป็นการชั่วคราว พร้อมกับรายงานถึงการลงไปดูลาดเลาณสถานที่ฝังศพชาวจีนเพื่อค้นหาฮวงซุยของเสี่ยวิชัยไปพร้อมเสร็จ และก็เป็นอย่างที่อิ่มดาวคาดการเอาไว้ไม่มีผิดเพราะไม่มีชาวจีนที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวนั้นสนใจบุคคลทั้งสองเลยแม้แต่นิดเดียว ชาวจีนแต่ละคนต่างก็แยกย้ายกันไปตามฮวงซุยของญาติพี่น้องที่ตายแล้วจัดแจงเซ่นไหว้ตามประเพณีมองดูเต็มพืชไปหมดทั้งเนิน ผู้กองชัยธวัฒน์แซงถ่ายภาพยนตร์การทำพิธีไหว้ผีของชาวจีน ของชาวจีนเหล่านั้นตามมุมต่างๆพร้อมกับใช้ความสังเกตฮวงซุยแต่ละแห่งไปพร้อมเสร็จจนกระทั่งเคลื่อนที่ขึ้นมาถึงยอดเนินสุด ซึ่งเห็นฮวงซุยใหญ่โตมโหฬารตรางานอยู่อย่างถนัดชัดเจน สงสัยจะฮวงซุยแน่ๆคุณดาวผมอ่านภาษาจีนไม่ออกซะด้วย ดูสิครับภาษาจีนเต็มพืชไปหมด ผู้กองชัยธวัฒน์พูดพลางยกกล้องถ่ายภาพยนตร์ถ่ายฮวงซุยอันใหญ่โตมโหฬารนั้นเอาไว้ด้วยความตื่นเต้น สำหรับอิ่มดาวก็ต้องยอมรับกับตัวเองว่าฮวงซุยของเสี่ยวิชัยซึ่งนอกจากจะใหญ่โตกว่าฮวงซุยของทุกๆอันบนเนินนี้แล้ว ก็ดูเหมือนจะลงทุนมหาศาลนับเป็นจำนวนเงินล้านล้านบาทขึ้นไปเพราะส่วนด้านนอกทั้งหมดที่มองเห็นเคลือบด้วยหินอ่อนราคาแพงเป็นเงาเลื่อมไปหมด เล่นเอาผู้กองชัยธวัฒน์ถึงกับพึมพำออกมาเหมือนกับไม่เชื่อสายตาตัวเองหินอ่อน หินอ่อนเป็นตันเลยคุณดาว แค่เฉพาะราคาหินอ่อนนี่อย่างเดียวนะเอามาสร้างบ้านเราได้สบายตั้งหลายหลังเลย เอ๊ะ แบบนี้ทำไมเสี่ยวิชัยเขาไม่กลัวคนมาขโมยหินอ่อนนี่บ้างหรือยังไงนะ ประโยคสุดท้ายผู้กองชัยธวัฒน์พูดออกมาด้วยความเคลือบแคลงใจผู้กอง มีคนเดินขึ้นมาทางด้านขวามือสามคนน่ะไม่ต้องหันไปดูนะคะถ่ายหนังต่อไปตามปกติก็แล้วกัน อิ่มดาวซึ่งยืนอยู่ข้างๆบังเอิญไปเห็นชายฉกรรจ์สามคนเดินอ้อมเนินขึ้นมาที่ฮวงซุยเข้าพอดี ก็กระซิบบอกผู้กองชัยธวัฒน์ให้ถ่ายหนังต่อไปตามปกติเพื่อป้องกันไม่ให้ทั้งสามคนนั้นเกิดความสงสัย ผู้กองชัยธวัฒน์แกล้งเบนกล้องถ่ายหนังออกจากฮวงซุยเข้าไปหาชายฉกรรจ์ทั้งสามเพราะกับถ่ายเอาไว้หลายสิบฟุต และพร้อมกันนั้นเขาก็สังเกตลักษณะท่าทางของชายฉกรรจ์ทั้งสามจากเรนกล้องไปพร้อมเสร็จ ทั้งๆที่ชาวจีนทุกคนที่มาทำพิธีไหว้ผีแต่งกายไว้ทุกข์กันหมดแต่ชายฉกรรจ์ทั้งสามคนที่ขึ้นมานี่กลับแต่งชุดบลูยีนส์แถมพกปืนเอวตุ๋ยจนสังเกตเห็นได้ชัด ใครใช้ให้พวกคุณเข้ามาถ่ายหนังข้างบนนี่ ชายฉกรรจ์คนที่เดินนำหน้าสุดเป็นฝ่ายเปิดฉากถามขึ้นมาก่อนเมื่อเคลื่อนที่มาถึงหน้าฮวงซุยนั้น ทางสถานีใช้ผมมาครับผู้กองชัยธวัฒน์ตอบพลางลดกล้องถ่ายหนังลง สถานีอะไร ที่เนี่ยเป็นสถานที่ส่วนตัวพวกคุณไม่มีสิทธิ์ ชายหนุ่มนักเลงนั้นย้อนถามมาอีกด้วยท่าทางเอาเรื่องสถานีโทรทัศน์ช่องเจ็ดครับ สถานีมาทำข่าววันเชงเม้งผมไม่ทราบว่าที่นี่เป็นสถานที่ส่วนตัวของเอ่อ ผู้กองชัยธวัฒน์ตอบด้วยน้ำเสียงสุภาพ และก็ดูเหมือนยังจะไม่ทันจะจบประโยคด้วยซ้ำไป ชายหน้าดุหุ่นนักเลงนั้นก็ตะคอกขึ้นมาด้วยน้ำเสียงกลักขลัก โทรทัศน์ช่องเฮียอะไรอ้วไม่สนน่ะที่นี่เป็นที่ส่วนตัวของเสี่ยวิชัยนพกิจนราธรสกุลเพื่อนสนิทของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาอัวจะจับลือในข้อหาบุกรุกก็ย่อมได้ถอดฟิล์มออกจากกล้องส่งให้อ้วนเดี๋ยวนี้ อิ่มดาวสบตากับผู้กองชัยธวัฒน์แวบหนึ่งและต่อจากนั้นเธอก็ตวัดสายตามองชายฉกรรจ์ทั้งสามซึ่งขณะนี้กระจายแถวออกเหมือนกับจะรายล้อมบุคคลทั้งสองอยู่ในที่ อัวบอกให้ถอดฟิล์มออกไม่ได้ยินเรื่องยังไง จะให้อัวยึดเอากล้องนั่นไปด้วย เมื่อเห็นผู้กองชัยธวัฒน์ยืนนิ่งชายหน้าดุนั้นก็ตะคอกออกมาอีกครั้งด้วยใบหน้าทะมึงถึง อิ่มดาวไหวตัวเยือกเมื่อได้ยินเสียงตวาดอย่างกักขระของชายฉกรรจ์หุ่นนักเลงทั้งสามคน ซึ่งขณะนี้แปรขบวนเข้ามารายล้อมเธอกับผู้กองชัยธวัฒน์ด้วยท่าทางเอาจริงเอาจังนั้น อย่าคุณดาว ผู้กองชัยธวัฒน์ซึ่งเดาใจออกว่าอิ่มดาวจะต้องก้มลงชักปืนเบเรต้าบิกกาเนียออกมาเล่นงานชายฉกรรจ์ทั้งสามคนนั่นแน่แน่ก็เลยรีบปรามออกมาเสียก่อนทำไม จะทำไมจะสู้เหรอเป็นผู้หญิงยิงเรือหัดหรือจะเป็นนักเลงประเดี๋ยวพ่อจับขังพืชอัดเทปซะหรอก ชายฉกรรจ์คนที่ออกคำสั่งให้ผู้กองชัยธวัฒน์ถอดฟิล์มออกจากกล้องถ่ายหนังเมื่อเห็นอิ่มดาวขยับตัวทำท่าเหมือนกับจะต่อสู้ก็เลยหันไปตวาดด้วยใบหน้าทะมึงถึง ผู้กองชัยธวัฒน์เห็นท่าไม่ดี ก็เลยต้องรีบถอดฟิล์มหนังซึ่งบันทึกภาพเหตุการณ์ต่างๆบนฮวงซุยให้กลุ่มชายฉกรรจ์ดังกล่าวไปด้วยท่าทางรีบร้อน ท่ามกลางความไม่พอใจของอิ่มดาวที่ยืนหน้างอเป็นม้าหมากรุกอยู่นั้น พอได้ฟิล์มหนัง ชายฉกรรจ์คนที่ลักษณะท่าทางดูเหมือนจะเป็นหัวหน้า ก็หันไปชำเลืองดูกลุ่มคนจีนซึ่งกำลังเซ่นไหว้ผีอยู่ตามฮวงซุยต่างๆและเมื่อไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดสนใจเขาก็หันมาออกคำสั่งให้ผู้กองชัยธวัฒน์อีกครั้งไป เมื่อลืออยากจะเห็นฮวงซุยนั้นใกล้ๆก็เดินเข้าไป ในขณะที่ออกคำสั่งชายฉกรรจ์หน้าดุก็ชักปืนออกมาจากกระเป๋ากางเกงมาถือกระชับอยู่ในอุ้งมือด้วยท่าทางเป็นต่อ ผู้กองชัยธวัฒน์กัดฟันกรอดเพราะก็นึกเจ็บใจตัวเองที่ไม่น่าจะเสียทีพวกนักเลงเฝ้าฮวงซุยอย่างง่ายดายเช่นนี้ และยิ่งชายฉกรรจ์อีกสองคนซึ่งยืนรายล้อมอยู่ต่างก็ชักปืนขึ้นมาอีกด้วยแล้วก็เลยทำให้หนทางต่อสู้ของเขาและอิ่มดาวมืดมนขึ้นมาทันที ไป เดินเข้าไปที่ซอกฮวงซุยนั่นอย่าขัดขืนประเดี๋ยวเจ็บตัวฟรีนะเว้ย ไอ้ช่วยมึงลากผู้หญิงนั่นเข้าไปก่อน เมื่อเห็นผู้กองชัยธวัฒน์และอิ่มดาวยังยืนนิ่งเหมือนกับจะถ่วงเวลาชายฉกรรจ์หน้าดุก็ตะคอกให้ทั้งสองคนเดินเข้าไปในซอกฮวงซุยส่วนตัวของเสี่ยวิชัยด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าว และพร้อมกันนั้นเขาก็สั่งให้ลูกสมุนคนที่ชื่อไอ้ช่วยลากอิ่มดาวเข้าไปก่อนเป็นอันดับแรก อิ่มดาวขยับตัวทำท่าจะก้มลงชักปืนพิเศษที่ซองพกพิเศษข้อเท้าแต่ไม่ทันการเสียแล้วลูกสมุนของชายหน้าดุทั้งสองคนกระโจนพรวดเข้ามาคว้าแขนเอาไว้ได้ทันท่วงทีแล้วฉุดกระชากลากเข้าไปในซอกฮวงซุยซึ่งลับสายตาจากกลุ่มคนจีนซึ่งกำลังไหว้เส้นผียังไม่ปราณีปราศัย อย่าอย่าเสือกเดินไปดีๆถ้าไม่อยากเจ็บตัวเร็วเมื่อเห็นผู้กองชัยธวัฒน์ขยับตัวชายหน้าดุก็ง้างนกปืนขึ้นดังกริกปากก็คำรามออกมาด้วยน้ำเสียงกระหายเลือด เล่นเอานายทหารหนุ่มต้องเดินงุนงุดเข้าไปในซอกฮวงซุยนั้นอย่างไม่มีทางเลือก มัดข้อมือมันเร็ว หัวจะซักถามอะไรมันบางสิ่งบางอย่าง สังหรณ์ใจวะสงสัยไอ้เสือเนี่ยจะไม่ใช่ช่างภาพทีวีซะแล้ว เมื่อโดนถูกต้อนมารวมกันที่ซอกฮวงซุย ชายหน้าดุก็ออกคำสั่งให้ลูกน้องช่วยกันมัดข้อมือผู้กองชัยธวัฒน์กับอิ่มดาวติดเอาไว้กับเสาหินเล็กๆหน้าฮวงซุยนั่นเอง จากคำพูดของชายหน้าดุทำให้นายทหารหนุ่มจากศูนย์สงครามพิเศษบังเกิดความหนักใจขึ้นมาอย่างปัจจุบันทันด่วน เพราะในตัวของเขากับอิ่มดาวถึงแม้จะมีบัตรปลอมของพนักงานโทรทัศน์สีช่องเจ็ดแต่ปืนพกประจำตัวนี่สิอาจจะเป็นปัญหาที่พวกนักเลงเหล่านั้นผิดสังเกตเอาง่ายๆก็ได้ อย่างไรก็ดีถึงแม้บุคคลกลุ่มนั้นจะเป็นนักเลงหัวไม้ที่ผ่านการต่อสู้ทุกรูปแบบมาแล้วอย่างโชคโชนก็ตาม แต่การตรวจค้นตัวอิ่มดาวเพื่อหาอาวุธก็ดูเหมือนจะทำอย่างลวกๆและโดยเฉพาะปืนพกบาเรตต้าบิ๊กกเนียของอิ่มดาวซึ่งพกอยู่ที่ข้อเท้าก็สามารถรอดสายตานักเลงทั้งสามคนนั้นไปอย่างหวุดหวิด แต่สำหรับผู้กองชัยธวัฒน์บอดี้การ์ดปากลำกล้องสั้นจูที่พกอยู่ในซองเอวถูกริบเอาไป พร้อมๆกับบัตรพนักงานโทรทัศน์ทั้งสองใบนั่นด้วย พนักงานถ่ายหนังส้นตีนอะไรต้องพกปืนด้วยวะเมื่ออ่านดูบัตรอย่างลวกๆชายหน้าดุก็สำรากออกมาอีกอย่างกระครักคุณ นี่พวกคุณอาจจะเข้าใจอะไรผิดสักอย่างหนึ่งแน่ๆ ผมเป็นพนักงานโทรทัศน์สีช่องเจ็ดจริงๆ บัตรประจำตัวนั่นก็เป็นหลักฐานอยู่แล้วนี่ครับ คืนปืนพกให้ผมแล้วก็ปล่อยผมกับผู้หญิงนั่นไปเถอะครับ ผู้กองชัยธวัฒน์ทำใจดีสู้เสือ พร้อมกับพยายามอธิบายเหตุผลให้กลุ่มนักเลงเหล่านั้นทราบบัตรนะใครๆก็ปลอมได้เว้ยขอถามนิดเดียวอ่ะพวกลือสะเอะขึ้นมาถ่ายรูปฮวงซุยส่วนตัวของเสี่ยวิชัยนี่ทำไม ใครเป็นคนใช้ให้มา เศรษฐีชาวจีนคนหนึ่งอ่ะเป็นคนจ้างให้ถ่ายการทำบุญวันเชงเม้งอ่ะผมเก็บภาพไว้หมดแล้วเห็นฮวงซุยข้างบนนี่ใหญ่โตสวยงามดีผมก็ชวนกันขึ้นมาถ่ายเป็น background ประกอบเรื่อง ผมไม่มีเจตนาจริงๆอ่ะปล่อยผมเถอะครับผมรับรองว่าจะลืมเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นี่ทั้งหมด ผู้กองชัยธวัฒน์ตอแหลเอาไปอย่างแนบเนียนเล่นเอากลุ่มนักเรียนทั้งสามคนนิ่งอึ้งไปอย่างถนัดใจ และเมื่อเห็นสถานการณ์กำลังจะมีแนวโน้มว่ากลุ่มบุคคลดังกล่าวเริ่มจะเชื่อถือคำพูดของเขาบ้างแล้ว นายทหารหนุ่มจากศูนย์สงครามพิเศษก็ขอร้องนักเลงกลุ่มนั้นขึ้นมาอีกด้วยน้ำเสียงอ่อยๆ พวกคนจีนเขาไปติดต่อกับหน่วยงานของผมเอง ผมไม่รู้เรื่องอะไรเขาเลยพอเจ้านายสั่งผมก็มาจากกรุงเทพพี่ชายคืนปืนให้ผมเถอะครับ ผมรับรองว่าจะลืมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนฮวงซุยเนี้ยปล่อยผมนะครับผมจะได้กลับเสียที คำขอร้องของผู้กองชัยธวัฒน์ได้ผล ชายหน้าดุยืนชั่งใจอยู่ครู่หนึ่งก็หันไปออกคำสั่งกับลูกน้องเริ่มเสียงห้วนห้วนแก้มัดเขาออกคืนปืนให้เขาด้วยเขาเป็นพนักงานโทรทัศน์จริงๆ ผู้กองชัยธวัฒน์ถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอก แต่บัดดลนั้นเองก็ต้องสะดุ้งเฮือกขึ้นสุดตัวเมื่อชายฉกรรจ์คนที่ชื่อไอ้ช่วยแหกปากร้องตะโกนบอกลูกพี่ของมันด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นสุดขีดพี่ลูกพี่ ปืนลูกพี่แม่นี่พกปืนที่ข้อเท้าอ่ะ ในขณะที่ตะโกนไอ้ช่วยก็ใช้แขนทั้งสองตะปบขาของอิ่มดาวและกอดเอาไว้แน่นตึบ เล่นเอาอิ่มดาวต้องดิ้นอย่างสุดฤทธิ์แต่ก็ไม่สามารถจะสู้แรงไอ้ช่วยได้ พักเดียวเบเรตต้าบิกาเนียซึ่งพกซ่อนอยู่ที่ข้อเท้าก็ถูกดึงออกมาและส่งต่อให้ชายหน้าดุซึ่งขณะนี้สะแยะยิ้มอย่างเหยียดๆด้วยความลำพองใจกูนึกแล้วลองกูสังหรณ์ใจทีไรต้องได้เรื่องทุกที คราวเนี่ยหรือจะมีอะไรมาแก้ตัวกับอัวอีกวะเสือกพกปืนที่ข้อเท้าอีแบบเนี่ยก็จะมีแต่เจมส์บอนด์เท่านั้นหรอกเว้ยไอ้สัตว์มึงเป็นใครวะ ดูเหมือนจะยังไม่ทันจะขาดคำสำรากนั่นด้วยซ้ำไป ฝ่ามือของชายหน้าดุก็ฟาดเปี้ยงเข้าที่ใบหน้าของผู้กองชัยธวัฒน์สุดแรงเกิด ใบหน้าของนายทหารแห่งศูนย์สงครามพิเศษสะบัดเริดไปตามแรงตบ และก่อนที่จะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรมือที่ตบไปอย่างสดๆร้อนๆนั้นก็สะบัดกลับมาอย่างมีจังหวะจะโคน หลังมืออันหยาบกร้านฟาดตูมลงไปบนซีกใบหน้าด้านตรงข้ามของผู้กองชัยธวัฒน์ โลหิตทะลักออกมาแดงเถือกที่มุมปากมองเห็นถนัดตา ผมเป็นพนักงานโทรทัศน์สีช่องเจ็ดผู้กองชัยธวัฒน์พยายามอดกลั้นความเจ็บปวดตามหลักสูตร cover และ alibi โอเค หรืออาจจะปากแข็งนะเว้ยแต่สำหรับผู้หญิงเนี่ยทนวิธีการของอ้วได้ก็ให้มันรู้ไป ชายหน้าดุแสยะยิ้มออกมาและก็ก้าวพรวดเข้าไปที่ร่างของอิ่มดาวพร้อมลำกล้องปืนขนาดสี่นิ้วที่มันถืออยู่ ถามออกมาด้วยน้ำเสียงเฉียบขาดเธอเป็นใครน้องสาว ขืนโกหกฉันแล้วก็จะระเบิดขมองเธอเละตุ้มเป๊ะเลยไม่เชื่อลองดูดิชื่อของฉันก็อยู่ในบัตรที่คุณยึดไปอ่ะอ่านหนังสือออกหรือเปล่ากริยาและท่าทางแบบนี้ฉันคิดว่าพวกคุณคงจะไม่เรียนหนังสือแน่ๆ อิ่มดาวตอบอย่างไม่สะทกสะท้านแต่แทนที่ชายหน้าดุนั่นจะโกรธกลับยิ้มและค่อยๆคลูดปากลำกล้องปืนผ่านสันจมูกลงมาเคลียร์ริมฝีปากอันบางเฉียบของหญิงสาวปากก็พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่แสดงออกถึงความพึงพอใจในท่าทางอันเด็ดเดี่ยวของหญิงสาวนั้น หน้าตาก็สวยปากก็เก่งอย่างอื่นน่ะจะเก่งเหมือนปากหรือเปล่าก็ไม่รู้ น้องสาวบอกฉันตามตรงดีกว่าว่าเธอกับไอ้ผมเกลียนนั่นเป็นใครมาวุ่นวายอยู่ที่นี่ก็บอกแล้วว่าชื่อฉันอยู่ในบัตรนั่นน่ะแต่ถ้าอ่านไม่ออกก็ช่วยเหลืออะไรไม่ได้หรอก อิ่มดาวตอบด้วยน้ำเสียงเด็ดเดี่ยวชายหน้าดุครูดลำกล้องปืนผ่านปากลงมาที่ลำคออิ่มดาวสะดุ้งนิดหนึ่งเมื่อโดนปากลำกล้องปืนทิ่มเข้าไปแรงๆที่คอหอย แต่แล้วอึดใจต่อมาเธอก็ต้องใจหายวาบเมื่อชายหน้าดุนั่นเอื้อมมือมาแกะกระดุมเสื้อที่หน้าอกของเธอหลุดออกจากรังดุมทีเดียว สามถึงสี่ เม็ด จนกระทั่งมองเห็นยกทรงพังงานง้ำออกมาอย่างน่าหวาดเสียว อย่าตกใจแม่น้องสาว เมื่อปากของเธอไม่พูด หน้าอกของเธออาจจะพูดบ้างก็ได้ใครจะรู้ ใช่ไหมจ๊ะพอคำพูดขาดคำชายหน้าดุนั่น ก็ใช้ปากลำกล้องปืนครูดลงมาจากคอหอย จนกระทั่งถึงเนินเนื้ออันขาวเนียนของเธอที่ล้นปลีออกมาจากยกส่ง สายตาจ้องมองปิ๋งตามปากกระบอกปืนด้วยแววตาหื่นกระหายเล่นเอาอิ่มดาวเสียววูบไปทั้งตัว